สวัสดีค่ะ พบกับมาริในมารีในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้มารีจะมาทำคลิปที่มีชื่อว่า คน ที่จะมาขอคุณเป็นแฟนนะคะ มีลักษณะแบบไหนนะคะ คือเขาก็อาจจะเป็นคนที่ คุณไม่รู้หรือว่าเป็นคนที่รู้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดูเนาะ แล้วก็รับพลังงานบวกๆที่มารีจะส่งให้นะคะ ก็มีกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม กองที่สี่ค่ะ เลือกได้ตามชอบใจเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ คนที่จะมาขอคุณเป็นแฟน นะ จะมีลักษณะแบบไหนนะคะ ขอเก็บให้ก่อน อ่าสำหรับคนกองที่หนึ่งค่ะ คนที่จะมาขอคุณเป็นแฟนนะคะ จะใช่คนที่คุณนึกถึงไหมหรือว่าอย่างไรนะคะ ให้คุณทำใจให้สบายนะคะ ไม่ต้องไปคิดถึงใครนะคะ ก็คิดแค่ว่าใครนะที่จะมาขอเราเป็นแฟนนะคะ ว้าว คนนี้นะคะ เป็นคนที่ดูดี ดูดีน่ารักทีเดียวนะคะ เป็นคนที่ดูดี อาจจะเป็นวิศวกรก็ได้นะคะ ทำงานเก่งด้วย balance เวลาได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือว่าเวลานะคะ ชอบออกกำลังกายด้วยนะคะ อืม สี่เหรียญ คนที่จะมาขอคุณเป็นแฟนนะคะ ดูเขาจะเป็นคนที่ที่เป็นผู้ใหญ่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กวัยรุ่นหรือว่าอย่างนี้นะคะ จะเป็นคนที่ ผู้ใหญ่นี่หมายถึงว่าอายุห้า สามสิบห้าขึ้นไปนะคะ อายุเขาเนี่ยจะสามสิบห้าขึ้นไปดูสิคะ เขาเป็นคนทำงานอาจจะเป็นวิศวะหรือว่าเป็นช่างทำงานด้านช่างต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่าง อะไรอะ สายช่างอะเนาะ สายช่างอย่างเงี้ยนะคะ อืม อันนี้เห็นเห็นว่าภาพนี้เขาจะเป็นภาพกับงานก่อสร้างเนาะ แล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ หาเงินเก่งชอบดูแลนะคะ เห็นว่าเขาจะจะเป็นคนที่ชอบแบบเห็นไหมคะ กอดกอดเสากอดอะไรกอดอะไรอย่างเงี้ยไว้อยู่คือแบบเขาเป็นคนที่ชอบดูแลนะคะ ใส่ใจรายละเอียดนะคะ แล้วก็ เป็นท่าทางของเขาอ่ะจะเป็นดูบุคลิกที่เป็นมิตรนะคะ บางคนอาจจะชอบใส่หมวกก็ได้นะคะ ชอบใส่แจ็คเก็ตแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่งตัวดูเท่ๆคูลๆนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวนะคะ คนนี้เป็นคนที่ เอ่อ เพราะว่าเขาเป็นคนทำงานเก่งบ้างานใช่ไหมคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะ มีเงินมีทองนะคะ มีเงินมีทองอยู่นะ แล้วก็อายุเขาอาจจะห่างจากคุณด้วยก็ได้นะคะ สักประมาณ ห้าถึงหก ปีเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะอันนี้คือเขาเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ บางท่านอาจจะเป็นระดับหัวหน้างานแล้วก็ได้นะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ ดูแลสุขภาพได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างรูปร่างของเขาเห็นไหมคะ เขาเป็นคนที่ดูแลชอบที่จะดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าเขาจะทำงานเยอะนะคนนี้ แต่ว่าเขาก็ balance ให้ให้ความสำคัญกับเราเหมือนกันนะคะ แบ่งเวลาเป็น แบ่งเวลาที่จะ ดูแลเราเวลางานนะคะ แล้วก็เวลาให้กับตัวเขาเองด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าเขากำลังอยู่ในความที่แบบว่า บางครั้งอ่ะเขาจะชอบแบบเหมือนนั่งสมาธิหรือว่าทำโยคะนะคะ หรือว่าอันเนี้ยเขารำเหมือนเหมือนมวยไทยเก๊กเนาะนั่นนะคะ ก็คือคนที่มีลักษณะแบบเนี้ยจะเป็นคนที่คิดเก่งด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ ชอบที่จะมีแบบมีสติเนาะ มีสติแล้วก็มีสมาธินะคะ อืม แล้วก็ แต่อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ ที่ที่ค่อนข้างสำคัญนั่นก็คือเขาก็เป็นคนที่ เก็บเงินเก่งด้วยนะคะ เก็บเงินเก่ง เขาหาเงินเก่ง แล้วเขาก็เก็บเงินเก่งนะคะ แล้วถ้าเขามีความรักนะคะ เขาก็จะดูแลคนรักได้อย่างดีเลยนะคะ คนนี้อ่ะ ถ้าเขาเป็นคนรักก็จะดูแลคนรักได้อย่างดี แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่เวลาเขาคุยกับเราเนี่ย เขาก็จะค่อยๆเปิดเผยความรู้สึกนะคะ เขาจะไม่เป็นแบบว่าเปิดแบบโจ่งแจ้งอะไรเงี้ย เขาจะค่อยๆเปิด เปิดเผยความรู้สึกออกมาทีละนิดทีละนิดอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ จะเป็นคนที่ หวงหวงแหนความสัมพันธ์นะคะ คุณจะสังเกตได้ว่าคนเนี่ย ถ้าสมมติว่าเขาคุยกับเราอยู่นะคะ เขาคุยกับเราอยู่ แล้วทีนี้เรารู้สึกว่า เราไม่ตอบแชท เรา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 แบบว่าไม่ตอบแชท หรือว่าแบบเออคุยกับคนอื่น หรือว่าอะไรเงี้ย เขาก็จะพยายามที่จะดึงเรากลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดึงเรากลับไปให้ไปอยู่กับเขานะคะ เพราะเขาก็จะเป็นคนที่แบบขี้หึงขี้หวงนะคะ เป็นคนขี้หึงขี้หวงอยู่นะคะ แต่ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบว่าหึงรุนแรงนะ ไม่ได้หึงรุนแรงนะคะ คือแล้วเราจะสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งก็คือคนเนี้ยจะเป็นคนที่แบบ ชอบแบบแอบมองเราอยู่นะคะ นะ คุณลองสังเกตดูนะคะ <laughs> ก็ดูแล้วเป็นคนที่แบบน่ารักทีเดียว ถ้าสมมติว่าบางคนที่คิดว่า เอ๊ะ อันแล้วอันเนี้ยเขาเป็น เขาจะเป็นต่างชาติไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูแล้ว ดูแล้วจะเป็น เป็นคนไทยนะคะ ถ้าเป็นต่างชาติก็จะเป็นต่างชาติแถบเอเชียนะคะ นะ สำหรับ สำหรับกลุ่มที่หนึ่งนะคะ หวังว่าคงจะชอบกันนะคะ รับพลังงานดีๆไปนะคะ โอเค คนนี้ ที่จะมา ขอคุณเป็นแฟนนะคะ <laughs> เตรียมรับเบอร์ได้เลยนะคะ สำหรับคนที่สอง คนที่กำลังจะมาขอคุณเป็นแฟนเป็นลักษณะยังไงนะ Mali ก็อยากเล่นเหมือนกันนะ โอเค สำหรับคุณกองที่สองนะคะทำใจให้สบายนะคะ ไม่ต้องไปคิดถึงใคร คิดถึงแค่ว่า เอ๊ะ ใครนะ ถ้ามีคนมาขอเราเป็นแฟนก็คงจะดีสินะ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วถ้ามีคนที่จะมาขอเป็นแฟนจะมีลักษณะยังไงนะคะ ช่วยบอกหน่อยนะ ว้าว คนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ทำงาน ทำงานในแวดวงงานราชการก็ได้นะคะ เป็นคนที่ทำงาน ในวงการราชการนะคะ จะเป็นคนที่ มีการให้และรับที่เท่ากันนะคะ เห็นคุณค่าจากการให้แล้วก็เห็นคุณค่าจากการรับนะคะ เขาจะเป็นคนผู้ให้ที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นผู้รับที่ดีอีกเช่นเดียวกันนะคะ ในตอนแรกที่เขาเข้าหาเรานะ เขาจะยังไม่เปิดเผยความจริงนะ เขาจะค่อยๆเปิดเผย ก็คือเขาจะรอให้เราเปิดเผยก่อนนะคะ คล้ายๆว่าถ้าเรา เขาอาจจะค่อยๆพูดกับเรานะคะ ค่อยๆเปิดเผยทีละนิด แต่ถ้าถ้าเราอะ เหมือนกับว่ามันจะเป็น ถ้าเราให้เขา เปิดเผยมากเท่าไหร่ เขาก็จะ เปิดเผยมากเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีความสมดุลในตัวเองนะคะ อืม คือเหมือนกับว่าถ้าเราให้ของขวัญเขา เขาก็จะตอบแทนเราเหมือนกันนะ ถ้าเราแบบว่าเรามีความรักให้แก่เขา เขาก็จะมีความรักดีๆให้กับเราเหมือนกันนะคะ โอ้โห แล้วเขาเป็นคนเก่งด้วยนะ จะบอกว่าเป็นคนที่แบบ เก่งทุกอย่าง เก่งคิด เก่งงาน เก่งคน เก่งแบบ เก่งทุกอย่างเลยนะ คนนี้นะ เก่งทางด้านอันนั้นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะ คือ คือด้วยความที่เขาเป็นคนเก่งทุกอย่างเนาะ เพราะว่าเขาเป็น The Magician เนี่ย เขาเก่งทุกอย่าง เก่งทางด้านศาสตร์ ด้านศิลป์นะคะ ศิลปะก็เก่ง พูดเก่งนะคะ สื่อสารเก่งนะคะ งานก็เก่ง ฉลาดปราดเปรื่องทุกอย่างนะคะ เสกมนต์ได้ สวดมนต์ก็เก่งอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ สวดมนต์ก็เก่งไปทาง หาเงินก็เก่งนะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวสิ เป็นคนยังไงอีก นะ แล้วเขาเป็นคนยังไงอีกคะ เขาเป็นคนพูดเก่งค่ะ เขาเป็นคนที่พูดเก่ง แล้วก็เป็นคนที่อาจจะอยู่ทางไกลกับเราด้วยนะคะ คุณอาจจะอยู่คนละที่นะคะ อาจจะอยู่คนละต่างต่างจังหวัดเนาะ ต่างจังหวัด คนคนนี้คอยแอบส่องแอบมองเราตลอดนะคะ แอบส่องแอบมองเราตลอด สังเกตได้ว่าเขาจะเป็นคนที่ ดูเหมือนเขาจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเรานะคะ ถึงแม้ว่าเขาอายุน้อยใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาก็จะมีบุคลิกอะที่เป็นแบบที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วเขาก็ชอบเซอร์ไพรส์เราด้วยนะ ชอบเซอร์ไพรส์ ชอบซื้อดอกไม้ ชอบแบบที่จะเอาใจเรานะคะ เพราะว่าเขารู้สึกแบบเขาเป็นคนที่เขาชอบเรามากเลยนะคะ เขาชอบเราแบบ คือเราอะดูเป็นคนที่ perfect มากในสายตาเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาของเรานะคะ รวมทั้งภายในจิตใจด้วยนะ เราเป็นเหมือนแสงที่ส่องประกายที่อยู่แบบว่า เป็น ก็คือเขามองเราอ่ะ เขาเห็นเราเป็นคนที่แบบว่ามีออร่ามากๆเลยนะคะ เป็นคนที่แบบมีออร่าเจิดจรัสอะไรเงี้ย มันเป็นเหมือนแสงที่เขาแบบต้องเข้าไปหาอะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เขามองเราเนาะ เขามองเราแบบเลิศมากอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็จะเข้ามาจีบนะคะ แล้วเขาก็จะแบบค่อยๆเข้ามานะคะ แล้วก็เข้ามาบอกรักเรานะคะ คนนี้นะคะ เขาจะถ้าไม่ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยมนต์ ด้วยคาถาด้วยต่างๆนะคะ เขาจะพยายามที่จะจีบแล้วก็ที่จะมาแบบเป็นแฟนกับเรามากๆเลยนะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยเขาแบบก็ค่อนข้างที่จะมีความชอบแล้วก็ความมั่นคงให้กับเรานะคะ แต่ถ้าถึงยังไงก็ตามนะ ถ้าถ้าเขามาบอกรักเราแล้วมาขอเป็นแฟนเราแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ชอบเขาใช่ไหมคะ หรือว่าเออมันยังไม่ใช่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ อยากจะดูกันไปอีกสักระยะหนึ่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถที่จะบอกเขาได้นะคะ พอบอกเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะแบบว่าโอเคเขาก็จะยอมรับนะคะ เขาจะเป็นคนที่เออยอมรับนะคะ ยอมรับแล้วก็ยอมรับกับสถานะอะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราแบบโอเคที่จะเป็นแฟนเขาแล้วเขาก็จะแบบโอเคเลยอะไรอย่างงี้นะคะ ตกลงเป็นแฟนกันอะไรอย่างงี้นะคะนะ โอเคขอบคุณกองที่สองค่ะ กด subscribe ให้กับมารีด้วยนะคะ กองที่สาม คนที่จะมาขอเป็นแฟนกับเรานะคะ เป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะลองคบกันดูไหมอะไรอย่างเงี้ยจะมีลักษณะแบบไหนนะ ลองดูซิ คนเราต้องมีแฟนนะ แต่ก่อนที่คุณจะมีแฟนคุณต้องมีความสุข กับตัวเองก่อนนะคะ เห็นคุณค่าของตัวเองเนาะ เห็นคุณค่าของตัวเองก็คือการที่ไม่ให้ใครนะคะ มาทำร้ายเรานะคะ ไม่ว่าทางด้านร่างกายหรือว่าจิตใจนะคะ เรามีความสุขที่อยู่กับตัวเอง เห็นว่าตัวเองเป็นคนที่น่ารักนะคะ เราก็จะสามารถที่จะดึงดูดคนที่เขา คนอื่นเขาก็จะมองเห็นเราน่ารักเหมือนกัน ว่าขนาดเรายังเห็นว่าเราน่ารักเลยใช่ไหมคะอ่ะโอเค แล้วทีนี้มันจะทำให้คนคนนี้มาบอกรักเรานะ คนคนนี้ผู้หญิงคนนี้หรือพ่อหนุ่มคนนี้ เป็นคนทางไกลนะคะ ดูเขาเป็นคนทางไกล ต้องเดินทางมานะคะเธอถึงจะมาหาเราได้ เขาต้องคอยแบบแอบส่องแอบมองเนี่ย คือณขณะนี้รู้ไหมคะว่าเขากำลังรอเวลาที่จะมาหาเราอยู่นะคะ คือเขายังมีอุปสรรคอยู่ในขณะนี้นะคะ ที่ยังไม่สามารถที่จะมาหาเราได้เนาะ ก็คืองานเยอะมากคนนี้ คนนี้งานเยอะมาก แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะมาหาเราได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ ต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ตอนนี้ก็ ก็ทำได้เพียงแค่ สื่อสารกันนะคะ บางทีการบอกรักของเขาก็อาจจะเป็นการบอกรักทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ถ้าเขาทนไม่ไหวอ่ะ เขาก็อาจจะแบบบอกรักทางออนไลน์มาก็ได้นะคะ อืม คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆเลยนะ แล้วก็บางทีเนี่ยเขาอาจจะเป็น อะไรที่คุณดึงดูดเข้ามาก็ได้นะคะ เป็นเขาอาจจะเป็นคนที่แบบเป็นคนในสเปคของคุณนี่แหละ คือคุณอาจจะแบบว่าดึงดูดเขามานะคะ หรือในหรือในทางเดียวกันนะคะ เขาก็อาจจะดึงดูดเราเช่นเดียวกันนะคะ มีการแอบส่องแอบมองกันนะคะ เขาอ่ะอาจจะไปเช็คดวงดูแล้วนะคะ ว่าเออ คุณนี่แหละเป็น เป็นแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคนคนนี้นะคะ เขาจะบอกรักเรานะคะ ก็ต่อเมื่อเขาอ่ะมีความมั่นใจแล้วนะคะ เขาตรวจสอบตอนเนี้ยคือเหมือนว่าเขาก็อาจจะ เนื่องมาจากว่าเราอ่ะอาจจะอยู่ทางไกลกันนะคะ แล้วว่าอาจจะแบบว่ายังไม่เคยเจอตัวจริงๆ ซึ่งกันและกันนะคะ ก็ ก็เลยทำให้เขาน่ะ ยังรู้จักเราไม่พอ ยังรู้จักเราไม่หมดนะคะ ณ ขณะเนี้ยเขากำลังจะ เมื่อเขานะคะ รู้จักตัวเราแล้ว ทั้งหมดแล้วเขาก็จะบอกรักเรานะคะ โดยลักษณะของเขานะคะ เขาจะเป็นคนที่ง่ายๆชิวๆนะคะ เป็นคนที่ง่ายๆชิวๆนะ ไม่ชอบออก ไม่ให้ชอบออกไปไหนนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบเก็บตัวหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าเขาจะเรียกว่าเป็นลักษณะแบบ introvert อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบอยู่คนเดียว มีความสุขที่จะอยู่คนเดียวนะคะ แต่ก็ดันอยากมีแฟนเหมือนกันนะ คือแบบว่าพอเห็นเราแล้วแบบว่าเออเตะตาต้องใจอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่ในช่วงตอนเนี้ยคือทำงานเยอะมากนะคะ เป็นคนที่มีทำมีงานเยอะนะ มีงานเยอะ แล้วก็ยังคนที่อยู่ทางไกลนะคะ อืม แล้วก็ไพ่กำลังจะบอกอะไรเราอีกนะ จะให้ จะไฮไลท์เฟนขึ้นเนี่ยคือเขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ จะเป็นคนที่เรียนจบสูง ถึงไม่เรียน ถึงไม่ได้เรียนจบสูง ก็เป็นคนที่แบบว่า เอ่อ ค่อนข้างที่จะ มี มีความรู้หลากหลายสาขานะคะ มีความรู้หลากหลายนะคะ มีความรู้ที่เป็นแบบว่าไม่ใช่แค่ผิวเผินนะคะ เป็นความรู้ที่แบบค่อนข้างจริงนะคะ ในบางท่านนะคะ อาจจะเป็นหมอดูด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็น เอ่อ คนที่สามารถอ่านใจคนได้นะคะ เป็นคนที่มีความสามารถอ่านใจคนได้นะคะ ผมของเขาอาจจะน้อยหรือบางนะคะ ผมอาจจะน้อยหรือบางนะคะ ชอบที่จะสื่อสารกับเราทางออนไลน์เนาะ ชอบที่จะสื่อสารกับเราทางออนไลน์ แอบส่องแอบมองเราตลอดนะคะ อาจจะส่งข้อความหาเราตลอด คือแบบคนเนี้ยจะชอบเรียกร้องความสนใจกับเราตลอดเลยนะคะ แล้วส่องเราทุกวันนะ คนเนี้ยจะชอบส่องเรามากเลย แล้วก็แบบชอบที่จะแบบว่าหาความรู้เรื่องของเรานะคะ แบบว่าเราชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเขารู้เขาต้องรู้จริงๆนะคะ เขาต้องรู้ทุกอย่าง รู้เกี่ยวกับเรานะคะ เขาจะส่องเราตลอด แล้วก็ดูเหมือนว่าเรากับเขาน่ะจะอายุห่างกันค่อนข้างมากนะคะ จะอายุห่างกันค่อนข้างมาก เผลอๆก็จะแบบ เจ็ดปีขึ้นไปอะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ บางท่านก็อาจจะเป็นสิบปีเลยก็ได้นะคะ เราอาจจะอายุห่างกับเขามากๆนะคะ แต่มันเป็นเหมือนกับว่าเราเป็นคู่แท้กันกับเขานะคะ คือมัน มันจะเป็นแบบลักษณะว่า เรากับเขาน่ะมีอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือนกัน ชอบอะไรที่เหมือนกัน เราลองสังเกตดูนะคะว่าคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่แบบชอบอะไรที่เหมือนกันกับเราเนาะ ชอบฟังเพลงเหมือนกัน แล้วเวลาเราคิดอะไรอ่ะก็คิดเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะว่าการแต่งตัวเขาก็ยังแต่งตัวเหมือนกันเลยนะคะนะ เวลาที่เขามองกระจกแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าเขาเห็น เห็นคุณอยู่ในนั้นลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็แบบ คือแบบ ปกติเรามองกระจกแล้วเราก็ต้องเห็นเราใช่ไหม แต่เรามองกระจกแล้วทำไมแบบเห็นคุณ เมื่อเขามองดูคุณแล้ว เขาก็เหมือนกับว่าเขาเห็นตัวเขาเองแบบนี้นะคะนะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ กองที่สาม กด subscribe และแชร์ให้กับ Mali ด้วยนะ เตรียมตัวรับความเป็นแฟนของเขาได้นะคะ ต่อไปคนกองที่สี่ค่ะ คนแบบไหนนะที่กำลังจะมาขอคุณเป็นแฟน อืม คนแบบไหนนะ ที่จะมาขอเราเป็นแฟนเอ่ย โอเค โอ้โห เป็นคนที่มีมีไฟแรงสูงมาก ถือถ้าเราดูแล้วเนี่ย เซ็กซี่เบอร์หนึ่ง นะคะ เขาอาจจะไม่ได้แต่งตัวเซ็กซี่ก็ได้ แต่หน้าตาเขาหรือว่าลุคเขาอะเซ็กซี่มาก เป็นคนที่เซ็กซี่มากนะคะ เซ็กซี่เบอร์หนึ่งเลยนะ อืม ว้าว คนคนนี้นะคะ อาจจะทำงานกลางคืนก็ได้ด้วยนะ อาจจะทำงานกลางคืนนะคะ หรือว่าเขาอาจจะทำงาน ทางด้านการคมนาคมขนส่งนะคะ ถ้าเขาทำเหมือนแบบการรถไฟการอะไรแบบที่แบบว่าต้องเข้ากะเข้าเวรตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับการขนส่งไม่ว่าจะเป็นพวกรถไฟรถยนต์นะคะ รถไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะคะ ที่เครื่องบินอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะคะ ที่ต้องเข้ากะตอนกลางคืนนะคะ แล้วเขาจะเป็นคนที่แบบ เป็นลักษณะเป็นหัวหน้าแล้วนะคะ คนนี้เป็นหัวหน้าแล้วนะ แล้วก็ ดูเหมือนจะเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะ เป็นชาวต่างชาติแถบยุโรปหรือว่าอเมริกาเลยทีเดียวนะคะ แล้วดูแบบอย่างดูดีอ่ะ แต่งตัวเขาก็ดูดีนะคะนะ เขาต้องการที่จะบอกรักเรามากๆเลย แล้วเขาก็ก็มีแบบมี passion กับเรามากๆเลยนะคะ โดยในตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์น่าดึงดูดมากเลย แบบแบบดูน่ากินอ่ะ คือเราดูแล้วแบบเฮ้ยดูน่ากินนะคะ ตัวเขาเองอ่ะ <laughs> คือแบบว่า คือแบบว่าเราพอเราดูแล้วนะคะ เราก็รู้สึกว่าเออเขาแบบน่ากินมากอะไรเงี้ยนะคะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ เขาก็ ถ้าเขาไม่ได้แบบว่าเป็นชาวต่างชาตินะคะ ซึ่ง ซึ่งเขาก็จะมีความแตกต่างกับเราเนาะ ก็คือแบบเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ถ้าเขาไม่ใช่ชาวต่างชาติ เขาเป็นชาวไทยนะคะ เขาก็จะมีอายุที่ห่างจากเรามากๆนะคะ มีอายุที่แตกต่างกันมากนะคะ คืออาจจะอายุ ต่างกันแบบ เจ็ดแปด ปีขึ้นไปเลยทีเดียวนะคะ ก็คือนี่คือมากนะคะ นี่คือมาก เจ็ดแปด ปี หรือบางท่านก็เป็นรอบเลยก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาจะมีความต่างกับเรามากนะคะ ถ้าไม่ได้ต่างจากเชื้อชาติภาษาศาสนาอะไรเงี้ย ก็ต่างที่อายุนะคะ จะต่างกันมากๆเลย แต่ว่าคนนี้นะคะเป็นคนที่จะ พูดเก่ง ทำงานเก่งนะคะ ตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดนะคะ เนี่ยเขาก็ เวลาเขาพูดเขาคุยกับเรานะคะ เขาจะมาบอกรักเราเนี่ยเหมือนแบบว่า มาแบบ ตั้งใจมาเลยนะคะถ้าคือเขาจะพูดชัดนะคะเขาจะพูดชัดว่าเขาแบบเออมีความต้องการมีความต้องการที่จะแบบเป็นแฟนกับเราอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะพูดชัดเจนแล้วก็แบบไปอยู่ด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าตกลงเขาก็จะแบบว่า รวบหัวเราหางเราเลยนะคะคนนี้นะคะฮอตทีเดียวนะ เป็นคนที่ค่อนข้างฮอตนะคะก็คือแบบว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติคือเขาเดินทางไกลแล้วไงก็แบบว่าเออคิดถึงมากอะไรเงี้ยแบบเดินทางมาเพื่อจะมาบอกรักเราเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะอืมณขณะเนี้ยกำลังคิดอยู่นะคะกำลังคิดอยู่เขามีความรู้สึกว่าตัวเรากับเขาอะยังไงก็ หนีกันไม่พ้นนะคะยังไงก็หนีกันไม่พ้นนะคะเพราะว่าเราเป็นคู่กันยังไงเราก็ต้องมาเป็นคู่กันนะคะอืม อายุของเขานะคะ สามสิบห้าปีขึ้นไปแน่นอนนะคะบางท่านอาจจะห้าสิบแล้วก็ได้เหมือนกันนะคะบางท่านอาจจะแบบสี่สิบก็คือแล้วแต่นะคะแต่ว่าก็คือดูแบบดูแล้วเขาจะเป็นคนที่ อ่า เป็นเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มที่แบบว่าเต็มที่แล้วอ่ะเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มเต็มที่แล้วนะคะสามสิบห้าปีขึ้นไปก็ทำหน้าที่การงานที่แบบมีความมั่นคงแล้วนะคะงานเงินมีความมั่นคงแล้วนะคะเป็นระดับหัวหน้างานนะคะ พูดจาอาจจะไม่หวานหรอก ไม่พูดหวานนะคะแต่พูดตรงนะคะไม่พูดหวานแต่พูดตรงนะคะถ้าแบบโมโหก็โมโหรุนแรงนะคะชอบแบบขี้หึงก็ขี้หึงมากอะไรจะเป็นแบบคนนี้จะเป็นอะไรที่แบบสุดอะ ค่อนข้างที่จะสุดนะคะถ้ารักก็รักมากนะคะ ถ้าหึงก็หึงมากถ้าขี้ถ้าโมโหก็คือแบบโมโหมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างสุดเลยคุณอย่าแบบถ้าทำให้โมโหเนี่ยเขาแบบอืมจัดคุณเลยทีเดียวนะคะนะแต่ถ้าเขารักเนี่ยเขาก็จัดคุณอีกเหมือนกันนะคะก็จัดแบบหนักๆเหมือนกันลักษณะแบบนี้นะคะคืออ่านไปสิบแปดปกได้ไงไม่รู้นะคะ ก็แบบ <laughs> นะก็คุณก็ลองพิจารณาดูนะคะแต่ว่าก็คือคนที่เป็นลักษณะแบบนี้เนาะแต่ถึงยังไงนะคะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบที่จะดูแลเรานะคะ แล้วก็ชอบที่จะพาเราไปเที่ยวคนคนนี้เดินทางบ่อยนะคะเดินทางไม่ค่อยได้อยู่กับที่หรอกค่ะหน้าที่การงานเขานะคะ คือ เขาอาจจะเป็นหัวหน้างานก็จริงมีหน้าที่แบบเออสั่งงาน control งานก็จริงนะคะแต่เขาอาจจะต้องไปดูแลหลายๆประเทศนะคะหรือว่าไป ทำงานที่หลายๆสาขาแบบนี้นะคะอย่างนี้ก็ได้ด้วยก็คือแบบ ฐานะก็ดีฐานะดีมีความมั่นคงแล้วนะคะอาจจะเป็นเจ้าของ เต็นท์รถอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะการบินการรถไฟการเรือได้ยานพาหนะได้หมดเลยนะคะ นะอ่ะลองดูนะคะนะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยคุณก็ต้องแบบหลงเขาอยู่แล้วโดยตัวคุณเองกับคุณก็หลงเขาอยู่แล้วนะคะแล้วเขาก็หลงคุณเหมือนกันนะคะ อาจจะแบบ คือคือคือเดินมาเนี่ยคือแบบ เขาจะดูแบบเด่นมากอะค่ะ คือเขาจะดูเด่นมาก ดูแบบดูดีมากอะค่ะ ดูเดินเดินเดินมาสิบคนเนี้ย เขาแบบจะมาแบบเตะตาก่อนเลยอะคนเนี้ยนะคะ นะอ่ะโอเค ขอบคุณมากสำหรับการกด subscribe และการติดตามนะคะ ขอบคุณมากแล้วก็เจอกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ